ดีครับ ฮัลโหล เจอกันอีกแล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ครับ <coughs> ช่วงนี้เราจะต้องไปกันเร็วหน่อยนะลูก ควรจะข้ามหน้าเป็นบางหน้านะครับ ผู้ปกครองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า บางเนื้อหาเราเรียนไปแล้วนะครับ คำว่าเรียนไปแล้วหมายความว่า มันมีทั้งหมดบางข้อบางหน้าบางแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีทั้งหมด10ข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะตัดเหลือแค่5ข้อหรือ6ข้อเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ทำนะครับ แล้วก็ไปเนื้อหาต่อไปว่าตอนนี้มันใกล้จะ หมดเวลาแล้วนะครับ ใกล้จะ ปิดเทอมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องสอบอีกนะครับ เวลาเราน้อยลงไปแล้ว ผมพยายามจะควบสอนให้คุมเนื้อหาให้หมดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคูณเศษส่วนคูณเศษส่วนขอโทษ นะครับข้อ8นี่ข้อ8ตัวของเขาบอกว่า 7.34 ดูเรื่องไหมเนี่ยครูเปลี่ยนปากกาก่อนดีกว่าเนาะ เอาเป็นปากกาธรรมดาดีกว่า นะครับข้อ8นะครับบอกว่า 7.34 นะครับคูณนะครับ 95.4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับ ก็มาแสดงวิธีทำกันเลยวิธีทำนะครับ จับ ตัวตั้งนะครับ ตั้งเขียนเหมือนเดิม 7.34 คูณด้วยตัวคูณ 95.4 นะครับ เท่ากับ แปลง2ตัวนี้เป็นเศษส่วนนะครับ ทศนิยม2ตำแหน่งแสดงว่าหารส่วนด้วย100ตัวเลขข้างบนเหมือนเดิม คูณทศนิยม1ตำแหน่งแสดงว่าหารด้วย10สังเกตยังไง สังเกตจากจุดนะครับ นี่0 2ตัว อันนี้0 1ตัว เมื่อเติม1เข้าไปก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเคนะ ไปต่อนะครับ อ่ะแล้วก็คูณออกมานะครับ ครูก็ใช้สมองอันปราดเปรื่องของครูนะครับ คูณแล้วก็จะได้เป็น 700236 นะครับ ส่วน100คูณ10ก็คือ 1,000 หลังจากนั้นเราก็จะแปลงทศนิยม เศษส่วนอันนี้ให้เป็นทศนิยมนะครับ0กี่ตัว 1 2 3 ทศนิยมก็จะเป็น3ตำแหน่งนะครับ เราก็นับ ข้างบนนี้ก่อนเลย 1 2 3 เพราะฉะนั้นทศนิยมต้องอยู่หน้า2นะ แต่จะไม่เขียนทางบนเขียนทัดใหม่นะครับ ก็เขียนเป็น700หน้า2คือตัวนี้จุด236นะครับ แล้วก็มาสรุปว่าดังนั้นนะครับ อ๋อโทษครับไม่ใช่เพราะฉะนั้น ดังนั้น นะครับ 7.34 คูณ 95.4 เท่ากับ 700.236 ก็เป็นอันเสร็จข้อ 8 โอเคไหม อีกสักข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับครูช่วยอีกสักข้อหนึ่ง ข้อ 4 ก็แล้วกัน 0.85 นะครับคูณ 5.8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยครับ วิธีทำ เราโจทย์ลงมานะครับ 0.85 คูณ 5.8 เท่ากับ ในที่นี้ก็ทำให้กลายเป็นเศษส่วน อันนี้85 0แล้วไม่ต้องเอามาแล้วลูกนะ1 2ก็แสดงว่า1 2เติม1ข้างหน้าคือ100คูณนะครับ5 8 1ตำแหน่งใส่0เติม1แบบนี้ คูณออกมานะครับก็ได้เป็น4930ส่วน 1,000 นะครับแล้วต้องตกใจนะครับลูกครูคิดไว้แล้วนะครับ ไอ้ผลคูณนะครับที่คูณออกมาเนี่ยครูคิดไว้ให้แล้วนะครูคิดของครูไว้แล้วนะลูก ไม่ใช่ว่าครูไปใช้เครื่องคิดเลขกดไม่ใช่นะครับครูคิดไว้แล้วนะครับ ต่อนะครับ อ่ะ ก็มาลองนับดูนะครับ1 2 3ใช่ไหมครับตามศูนย์ข้างล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นศูนย์จุดต้องอยู่หน้า9เราก็ใส่4แล้วก็จุดแล้วก็9 3ตัวท้ายที่เป็น0เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ลูกตัวเนี้ย นะครับ จำไว้นะครับศูนย์ที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยถ้าไม่มีตัวเลขต่ออย่างเช่นไม่มีเลข1หรือเลขอะไรต่อข้างท้ายนี้แล้ว เราสามารถตัดมันออกไปได้เลยนะครับ เราสรุปว่า ดังนั้นนะครับ 0.85 คูณ 5.8 เท่ากับ 4.93 จบเลยเราตัดศูนย์ออกไปได้แบบนี้นะครับ โอเคไหม สองข้อนะครับเหลือ1 2 3 5 6แล้วก็ข้อ7นะ หน้า99นะครับ ลุยเลยนะครับสู้ๆนะครับนักเรียน เราเจอกันวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกวันหนึ่ง ก็ครูก็จะเรียนเป็นหนักเบาแล้วก็หนักนะครับใน1อาทิตย์นะโอเคนะตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายนะครับ see you ปูนปูน